เอาไปโดนยังชิว
ฮัลโหลฮัลโหล นี่เราดู อ่าลุยสอยมาลัยนะครับ หน้าฝน นี่ เกือบไม่ได้ขึ้นแล้วฮะฝนตกมาตลอดเลย นี่ครับทางขึ้นสอยมาลัยฮะ นี่ดูดูเอาแล้วกัน
ถ่ายไปข้างหลังว่า
ดู
เห็นอะไร
ดูทางนะฮะ
ถ่ายรอดกว่าขา
โอ้ย
โอ้ที่ถ่ายแม่งเยอะแยะ
เออ
แต่ละอย่างของมึงนี่แม่งต้องดูตลอด
สวัสดีครับวันนี้เรามาตะลุยสอยมาลัยจังหวัดตากกันนะฮะหลังคาเมืองตากกันนะฮะค่อนข้างทุลักทุเลฮะ จริงๆครับไม่ได้เป็นผู้ประสบภัยนะครับ เออ เหมือนเราจะจะต้องโอ้ ยอดเลยนะ กอซิโลกอซิโล
เมาแล้ว
นี่เรามานะเมื่อเช้าฝนตกหนักมากฮะรถ cancel ไปคันหนึ่ง เราหารถมาแทนได้นะครับ รู้สึกก็ดีใจหรือเสียใจก็ไม่รู้นะครับ ไปติดตามกันข้างบนนะครับ อ่าแจนบอลแจนบอลว่าไงโอ้ย
ลุยครับลุย
วางหัวแล้ววางหัวโอ้ยคิว
นึกว่าจะไม่ได้ขึ้นซะแล้ว
คิวกินขา คิวกินโอ้โห โอ้ย โอ้ย มากันทำไมอ่ะวางหัวทำไมมาวางหัว
ชั่วโมงกว่า ไม่เกินสองชั่วโมง
ใช่ใช่
เราไม่ได้ไปแถวอะไรไง
ไม่รู้อ่ะไอ้ทางนี้ยังไม่เท่าไหร่เลย
โอ้ บ้ามึงถ่ายกงมึงติดคุกอยู่ไง ไอ้บ้า
อันนี้เป็นเส้นทางขึ้นดอยสอยมาลัยสอยดาวจังหวัดตากนะครับ
ที่ถ่ายมึงเยอะแยะ ถ่ายนอก
อะไรนะ
ได้ลิงมันได้ลิง
มันจะได้บรรยากาศไง
นี่น้ำพันโซ่นะ
มันเป็นเรื่องใช่มันฟรีตลอดเลย ดู ก็ถือว่ายังไม่ลึกเท่าไหร่นะลอง อ่ะทุกคน เป็นไงเป็นไง อยากมากันดีนัก เอาจะไว้เอา เอา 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 อันนี้ยังไม่ถึงทางเลยฮะ
ฝั่งโน้นได้ดีแล้ว
นะ
ถ้าไปถ้าเลยเลยด่านไปฝั่งโน้นได้ดีแล้ว
อ๋อ ด่านนั้นนะนะ
ใช่
เลยยังไม่เลยห้ากิโลเลย
ใช่ใช่ด่านแรกให้เรา
เราอ่ะด่านแรกอ่ะห้ากิโล
ถ้ามันหลุดหลุดจากตรงนี้ไปก็โอเคละ
อ่ะปากขึ้นรถแล้ว
ลำบากจุดตรงนี้ละ
เอาไงลูกพี่เอ้ยเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะ
อานุมาขึ้นรถดิ
นะไอ้ไอ้แตงเอามัน
ไปเลยใช่ไหม
แต่ลงมา แต่ลงมาหลัง เมื่อกี้หลัง ลงมาหลัง อันนี้เรากำลังจะขึ้นไปสอยมาลัยนะครับจังหวัดตากนะฮะวันนี้เรามาฝนตกหนักมากนะครับ ช่วงเช้าตั้งแต่เมื่อคืนถึงเช้านะครับ บ่ายเป็นต้นไปแดดออกนะฮะ นี่ อ๋อ โอ้ย
ข้างหลังตามมาถึงแล้ว
นะขายเป็นไง สวยไหม ใช่ดอยนี้เป็นดอยแบบว่า มันจะยุ่งยากนะ พอดีเจ้าหน้าที่เขาไม่ค่อยนี้หรอก ข้างบนยิ่งกว่านี้อีกนะ
ถ่ายวิดีโอมาเลี้ยงมามาถ่ายถ่ายวิดีโอ อย่าเดินบังกันอย่าเดินบังกัน
อันนี้ดอยแล้วฮะ
บอกอย่าเดินบังกัน
ดอยชุเลชุลัด
เป็นไง
สภาพเต็มขาเลย
ขาหนู